สวัสดีครับ แฟนๆ ของ ANA-Digi ทางช่อง YouTube Channel มาพบกับการแกะกล่องของเราอีกครั้งนะครับ ซึ่งผมจะพาไปทำความรู้จักกับนาฬิการุ่นต่างๆ ที่เปิดตัว และวางจำหน่ายอยู่ในตลาดเมืองไทย และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ Astron ถือกำเนิดมาจากการเป็นนาฬิกาควอตซ์เรือนแรกของโลก แต่ปัจจุบันชื่อนี้ทาง Seiko ได้นำมาใช้กับนาฬิกาที่สามารถปรับเวลาได้ผ่านทาง จี พี เอส ซึ่งพวกเขานำมาจัดแสดงครั้งแรกในรูปแบบของนาฬิกาต้นแบบปลายปี สองพันเก้า เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของชื่อนี้ ก่อนที่นวัตกรรมนี้จะถูกพัฒนาต่อเนื่อง ในการเป็นนาฬิกาที่สามารถปรับเวลาผ่าน จี พี เอส พร้อมกับระบบโซล่าซึ่งเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นกระแสไฟฟ้า พร้อมทำตลาดอย่างเป็นทางการในฐานะอีกหนึ่งคอลเลกชันของ Seiko เมื่อปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมา Astron ได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนๆ ทั่วโลก เพราะการที่มีนาฬิกาสักเรือนซึ่งให้ความสะดวกสบายกับคนเดินทางข้ามโซนเวลาบ่อยๆ ในการปรับตั้งเวลาเพียงแค่กดปุ่มเพียงครั้งเดียว แล้วรอให้ระบบปรับโซนเวลาใหม่ให้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกว่าการต้องมานั่งคลายเกลียวเม็ดมะยม แล้วตั้งเวลาผ่านเข็ม จี เอ็ม ที นะครับ และในวันนี้เราจะมาแกะกล่องเวอร์ชันล่าสุดของ Seiko Astron นั่นก็คือนาฬิกา จี พี เอส Solar Dual-Time Chronograph ที่มีทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่น Limited Edition กันครับ อย่างที่เกริ่นมาในตอนต้นนะครับว่าช่วงเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมาซึ่ง Astron ได้ถูกวางจำหน่ายในตลาด นาฬิกาเรือนนี้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและมีหลากหลายรูปแบบ ผมคงพูดไม่ผิดนะครับว่า Astron จี พี เอส Solar Dual-Time Chronograph คือ Grand Complication ในกลุ่มของนาฬิกาคอสก็ว่าได้ ที่ต้องบอกอย่างนี้ก็เพราะว่ากลไก ห้า เอ็กซ์ แปดสิบสาม ของ Seiko ถูกอัดแน่นด้วยนวัตกรรมหลากหลายเพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้สวมใส่ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการปรับเวลาผ่าน จี พี เอส ซึ่งระบบจะทำให้สองครั้งต่อวันในกรณีที่เป็นอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเป็นแบบแมนนวลคุณสามารถปรับเองได้ตามความพึงพอใจเลย อย่างที่สองนะครับก็คือการเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นกระแสไฟฟ้าและเก็บในแบตเตอรี่ หรือที่ Seiko ใช้ชื่อว่าโซล่า อย่างที่สามนะครับเป็นการเพิ่มฟังก์ชัน Dual Time เข้าไป ซึ่งตามปกติแล้วถ้าเป็นนาฬิการุ่นเก่าๆ จะมีการแสดงเวลาแค่แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น แต่ในรุ่นนี้สามารถแสดงเวลาที่สองได้ นั่นหมายความว่าคุณสามารถทราบได้ทั้ง Home Time ซึ่งก็คือเมืองที่เพิ่งเดินทางจากมา และ Local Time หรือเมืองที่เพิ่งเดินทางไปถึงได้ คุณสามารถสลับเวลาไปมาได้นะครับ ด้วยการกดปุ่มที่อยู่บนตัวเรือน และอย่างที่สี่นะครับ มีการบอกเวลากลางวันกลางคืนได้ อย่างที่ห้า ฟังก์ชันปฏิทินถาวร ที่มีระยะเวลายาวนานจนกระทั่งถึงปี สองพันหนึ่งร้อย นะครับ พร้อมกับการปรับเรื่องเวลาของ ดี ที เอส หรือว่าเวลาออมแสงโดยอัตโนมัติ และสุดท้ายก็คือฟังก์ชัน Chronograph คือหรือระบบจับเวลานั่นเอง กลไกนี้นะครับถูกวางอยู่ในนาฬิกา Astron สี่ รุ่นย่อยด้วยกัน ซึ่งก็คือ เอส เอส เอช หนึ่งเจ็ดห้า เจ หน้าปัดสีน้ำเงิน เอส เอส เอช หนึ่งเจ็ดเจ็ด เจ นะครับหน้าปัดสีเทา เอส เอส เอช หนึ่งเจ็ดเก้า เจ หน้าปัดสีดำและตัวเรือนสีดำ และ เอส เอส เอช หนึ่งแปดศูนย์ เจ หน้าปัดน้ำเงินแบบ Deep Navy นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นแบบ Limited Edition ที่วันนี้เราจะหยิบขึ้นมาพูดกันในรายละเอียดในคลิปนี้กันนะครับ มาดูกันที่ตัวนาฬิกากันนะครับ ทุกรุ่นจะใช้ไทเทเนียมเป็นวัสดุหลักในการผลิตตัวเรือนและสาย ซึ่งรูปแบบของตัวนาฬิกาจะเป็นแบบ Integrated Bracelet ให้ความหรูหราและสวยงาม ตัวเรือนมีการขัดแต่งอย่างสวยงามในรูปแบบของเงาสลับด้าน แต่สำหรับ Seiko Astron จี พี เอส Solar Dual Time Chronograph Limited Edition ที่เห็นอยู่ตรงข้างๆนี้นะครับ จะมีจุดเด่นหนึ่งที่แตกต่างจากรุ่นธรรมดาก็คือเรื่องของสายข้อกลาง ตรงนี้มีการใช้วัสดุเซรามิกสีดำที่ช่วยทำให้ลุคหรือว่าหน้าตาของตัวนาฬิกาเนี่ยมีความโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัย เหมาะกับการเป็นนาฬิกาที่ผสานเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้เป็นอย่างดีนะครับ ทุกรุ่นจะมีขนาดตัวเรือนนะครับอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ยกเว้น เอส เอส เอช หนึ่งแปดศูนย์ เจ Limited Edition เรือนที่เห็นอยู่นี้นะครับ จะมีขนาด สี่สิบสี่จุดสาม มิลลิเมตร เพิ่มขึ้นมาเพียงนิดเดียวเท่านั้น แต่สิ่งที่ผมว่า Seiko ทำได้ดีและพยายามทำอย่างต่อเนื่องก็คือ การลดความหนาของตัวเรือน เพราะถ้าคุณเคยสัมผัสกับ Astron ในยุคแรกๆเนี่ยจะพบว่ามันเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างหนา เพราะต้องมีเสารับสัญญาณ จี พี เอส แต่หลังจากปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมานะครับ Seiko สามารถลดขนาดของอุปกรณ์ชิ้นนี้ ทำให้จากเดิมนะครับขนาดตัวเรือนของ Astron เนี่ยมักจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด มิลลิเมตร ตอนนี้ได้ขยับลดลงมาแล้วครับ จนอยู่ที่มีความเพรียวบางมากขึ้นนะครับ อยู่ในระดับประมาณ สิบสี่จุดสี่ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าสวมใส่ได้อย่างสบายขึ้นนะครับแม้จะเป็นนาฬิกาที่เน้นเทคโนโลยีแต่ Seiko ก็อัปเกรดชื่อของ Astron ให้เป็นมากกว่านั้นนะครับ จะต้องส่งผ่านความพึงพอใจในการสวมใส่ในแง่ความประณีต อย่างเช่น ตัวเรือนมีการขัดเงาผสม hairline เพื่อให้ได้ลุคที่หรูหรา insert ของขอบ bezel นะครับเป็น sapphire ให้ความแวววาว มีความสวยโดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจน โดยเรือนที่เป็น Limited Edition นี้นะครับยังแตกต่างด้วยการเลือกใช้สี two-tone ระหว่างสีหน้าปัด Deep Navy ที่ตัดกับขอบ bezel สี Rose Gold ซึ่งช่วยเพิ่มความ elegant ให้กับนาฬิกาเรือนนี้ได้อีกด้วย กระจก sapphire แบบ Dual Curve พร้อมเคลือบ Super Clear Coating ทำให้มองเห็น detail บนหน้าปัดได้อย่างชัดเจน หลักชั่วโมงที่ตำแหน่ง สิบสอง และ หก นาฬิกาถูกออกแบบมาในรูปทรงของ Diamond Cut หรือลวดลายสามมิติที่กว้างและประกอบด้วยแถบแนวนอน ซึ่งเน้นย้ำถึงความแม่นยำที่ซ่อนอยู่ในกลไกอันทรงพลังใต้ตัวเรือน ฝาหลังของตัวเรือนยังสลักลายรูปโลก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยี จี พี เอส Solar อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Astron และถือเป็นจุดเด่นสำคัญของรุ่นระดับ High End ในเรื่องของฟังก์ชันที่อยู่ในกลไก ห้า เอ็กซ์ แปดสิบสาม ที่ผมค่อนข้างชอบก็คือการสลับไปมานะครับในการแสดงเวลาระหว่าง Home Time และ Local Time ซึ่งตามปกติแล้วเวลาหลักที่อยู่บนหน้าปัดจะเป็น local time ซึ่งก็คือเมืองที่คุณอยู่ณปัจจุบัน และหน้าปัดย่อยในตำแหน่ง หก นาฬิกาจะแสดง home time หรือเมืองที่คุณเดินทางจากมา เวลาจะที่เราจะต้องการสลับเวลาทั้งสองส่วนนี้นะครับ ก็แค่กดปุ่มตรงตำแหน่ง สอง และ สี่ นาฬิกาพร้อมๆกันนะครับ จากนั้นระบบก็จะทำการสลับให้เองระหว่าง สอง ส่วนนี้ ถือว่าสะดวกเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขณะเดียวกันระบบโซล่าของ Seiko ก็ถือว่าไฮเทคพอตัวนะครับ อย่างเช่นเวลาชาร์จจนเต็ม นาฬิกาสามารถทำงานต่อเนื่องโดยไม่ต้องโดนแสงอีกเลยนานถึง หก เดือน เรียกว่าถ้าคุณทำงานกลางคืน หก เดือนนี้ไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้องเอานาฬิกาออกมาชาร์จที่ใดที่หนึ่งเลยนะครับ ส่วนสำหรับคนปกติถ้านาฬิกาตรวจจับได้ว่าไม่โดนแสงอย่างน้อย สาม วันหรือว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก็จะตัดเข้าสู่ Sleep Mode นะครับ หรือเราเรียกว่าโหมดประหยัดพลังงาน แต่ส่วนตัวผมมักจะเรียกว่าโหมดจำศีลนะครับ ซึ่งการหยุดเดินของเข็มวินาที และการตัดการเชื่อมต่อกับสัญญาณ จี พี เอส เนี่ยจะเป็นการช่วยลดการใช้พลังงานในแต่ละวันของตัวนาฬิกาลงไป และถ้าคุณชาร์จแบตจนเต็มและเข้ามาอยู่ในโหมดนี้เนี่ย ตัวนาฬิกาจะสามารถทำงานต่อเนื่องได้นานถึง สอง ปีนะครับ แต่ถ้าเอาออกมาใช้งานใหม่นะครับ นาฬิกาก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งเมื่อโดนแสงประมาณ ห้า วินาที เมื่อมองผ่านๆอาจจะคิดว่า Seiko Astron คือนาฬิกาที่เน้นเทคโนโลยี ส่วนตัวผมว่าไม่ใช่เรื่องผิด เพราะว่าตัวนาฬิกาถูกสร้างสรรค์และพัฒนามาในแนวนั้นจริงๆ แต่สิ่งที่ถูกเติมแต่งเข้าไปนะครับ ตลอดทั้งตัวเรือนเนี่ยเพื่อให้เกิดความแตกต่างก็คือความประณีต ความหรูหรา ตรงนี้ผมมองว่าคือจุดที่ลงตัวที่มีสองเรื่องเข้ามาบรรจบกัน และช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของ Astron ได้เป็นอย่างดี ใครที่ต้องเดินทางข้ามโซนเวลาบ่อยๆ หรืออาจจะไม่บ่อยแต่ต้องต้องการนาฬิกาที่มีเทคโนโลยีในระดับสูง ผมว่า Seiko Astron คือตัวเลือกที่ลงตัวมากๆ Seiko Astron จี พี เอส Solar Dual-Time Chronograph และ Seiko Astron จี พี เอส Solar Dual-Time Chronograph Limited Edition ทั้ง สี่ เรือนนี้ พร้อมวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะครับ รหัส เอส เอส เอช หนึ่งเจ็ดห้า เจ และ เอส เอส เอช หนึ่งเจ็ดเจ็ด เจ สนนราคาเรือนละ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท รหัส เอส เอส เอช หนึ่งเจ็ดเก้า เจ และ เอส เอส เอช หนึ่งแปดศูนย์ เจ Limited Edition เรือนที่เห็นอยู่นี้นะครับ สนนราคาเรือนละ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของนาฬิกาทั้ง สี่ เรือนนี้ได้บนเว็บไซต์หลัก ดับเบิลยู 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 ดอท ไซโก้บูติกไทยแลนด์ ดอท คอม หรือสามารถเลือกชมสินค้าเรือนจริงได้ที่เคาน์เตอร์ Seiko ณ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะครับ Seiko Club by Seiko Thailand ส่วน Instagram Seiko underscore Thailand ไลน์ โอ เอ นะครับ at Seiko underscore Thailand TikTok Seiko Club by Seiko Thailand หรือที่โทร ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า ต่อ แปด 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 สำหรับการแกะกล่องต้องจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ส่วนในคลิปหน้าจะมีนาฬิการุ่นไหนมาแนะนำโปรดติดตามกันครับ